ครับ บั้งไฟที่อยู่บนฐานนะครับ ทีมงาน ส.ราชวงศ์นะครับ
ขอทีมงาน ส.ราชวงศ์จงโชคดี
เบิ่งไปนำกัน ลุ้นไปนำกันนะครับ ทีมงาน ส.ราชวงศ์นะครับ หลังจากที่รำตึงๆ นะครับ แต่ว่าก็ยอดคอก็ชิงไปได้นะครับ ทีมงาน ส.ราชวงศ์นะครับ ยอดคอสู้ไปได้นะครับ ทีมงาน ส.ราชวงศ์นะครับ มากน้อยต้องติดตามนะครับ
ลุ้นกันไปนะครับ มากน้อยติดตาม การเผากลางล่างมันก็ต้องเป็นคนหอยนะ แต่ที่ของหางซอยได้มากน้อยส่ำใดติดตาม ขนาดนะ
บ่กล้าก็ดิ้นแค่นี้เด้ เพราะว่า
เห็นขนาด เพราะว่าการเดินทางนี้บ่เกียดนะ
เบาบ่ตาหวาน เออ บ่เกิน
ภาพอยู่ใต้ฟังปลายฟังมาทางขวานะครับ พากันฟังไว้ เบาเปียกมาก อยู่ แก่คณะเป็นเกมกีฬา ทางทีมงานกับเบิ่งให้ทุกช่องทุกกองที่อยู่ที่สุดนะ เวลาในตอนนี้กำลังได้ 100 กับ 40 นะครับ 160 นะครับตอนนี้ เบิ่งกันไปครับ เก็บตกกันเลยนะครับ เก็บตกกันเลย อีกประมาณ 2 กระเทือนโต เบียดด้านซ้ายของกลุ่มควันกลุ่ม ตอนนี้อยู่ด้านซ้ายมือ ออกมาประมาณ 2 วา 200 ครับ 10 คะแนนนะครับตอนนี้ เบิ่งไปนำนะครับ เบิ่งไปนำ มากน้อยติดตาม ด้านซ้ายของกลุ่มควันที่ลอยตัวไปนะครับ ประเภทความเบา เดินทางบ่แต่เบา 230